สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าคดีที่กกอกแอดมินเองไม่ได้สนใจมาตั้งแต่เริ่มต้น พอมาเริ่มติดตามตอนที่ทนายตั้มไปทำคดี อาจจะโพสต์อะไรย้อนหลังไปบ้างเพราะไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่พอฟังไปนานๆ หลายๆคลิป เอ้ย มันมีคนพูดไม่ตรงกัน โดยเฉพาะผู้เสียหายเยอะกว่าลุงพลซะอีก อย่าฟ้องกันเด้อ สงสัยคนอื่นได้ คนอื่นก็สงสัยได้เด้อ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณทนายและทีมงานทุกคนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าแอดมินสู้ๆครับ ถัดมานะครับบอกว่าดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ แต่มาทีมลุงพลตอนนางจุดๆๆพูดว่าสงสัยลุงพลทั้งๆที่เขาวิ่งช่วยทุกอย่างค่ะ จึงเข้าใจลุงพลและยิ่งมีทีมทนายตั้มร่วมทีมอีก ให้ทั้งใจเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าจำกางเกงที่ลูกใส่ไม่ได้ แปลกสุดๆ เช้าวันที่หาย ถ้าเป็นเราน่ะยิ่งต้องจำขึ้นใจ ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ ถ้าติดตามจะรู้ว่าเพราะอะไร เอฟ ซี ชัยพลถึงเยอะ เขาเชื่อว่าชัยพลไม่ได้ทำค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ผู้สสพูดไม่เคยตรงกันสักอย่าง ตามข่าวมาตั้งแต่ต้น มีหลายๆอย่าง น่าสงสัย และตอนนี้ก็ยังไม่หายสงสัย ถัดมานะครับบอกว่า เหตุนี้ไงถึงได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง เพราะดูตั้งแต่เกิดเรื่องวันแรกๆน่ะ คำพูด จุดๆๆน่ะ ไม่อยู่กับที่แถไปเรื่อยๆ ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะ ถ้าติดตามตั้งแต่แรกๆ จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงอยู่ข้างลุงพลสู้ๆนะคะ ทีมทนายถัดมานะครับบอกว่า มีความ เอ๊ะ ในใจมาตลอดว่า เอ๊ะ อะไรไม่มีใครไปสัมภาษณ์ จุดๆๆ ทำไมนักข่าวถึงติดต่อ จุดๆๆ ให้เข้าไปในพื้นที่ เอ๊ะ ทำไมนักข่าวกองอยู่ที่บ้านลุงพล เอ๊ะ ทำไมมีแต่ช่องสีเขียวอยู่ที่บ้านจุดๆๆ ได้ช่องเดียว เอ๊ะ เอ๊ะ จากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญ เคยได้โพสต์บทความที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่ายินดีไว้ดังนี้ครับ ฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้ง จางปาง สคหนึ่ง การที่ป่าไม้ร่วมมือกับตำรวจจับลุงพลข้อหา บุกรุก ป่าสงวน ตัดไม้ ทำไม้ สร้างพญานาค โดยไม่ตรวจสอบว่าพื้นที่นั้นเป็นที่ทำกินแค่สองงาน ทำให้ภาครัฐเสียเงินทำคดีมากมาย ถ้าทำแบบนี้ทั่วประเทศ รัฐคงล่มจมจากคนเหล่านี้ ฝ่าย เอฟ ซี ลุงกับคนติดตาม รวมทั้งคนรักความเป็นธรรม หลายล้านต่างทุกข์ใจ การไม่ตรวจสอบให้ดี ทั้งที่เป็นหน้าที่โดยตรง ก่อนโยนความผิดให้ลุง ถือเป็นความบกพร่องมาก คดีระหว่างรัฐกับประชาชนต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ กางหลักฐานให้เห็นกันจะๆ ไม่ใช่หมกเม็ด เป็นความลับ ปิดบังไว้ อ้างหลักฐานเด็ด การที่มีผู้ใจดีออกเงินสามแสน สร้างรั้วกำแพงให้ลุง โดยให้เจ้าของที่คือคุณพอลลี่ กับบิดาวัดที่ และคุมงานสร้างทำให้ เอฟ ซี ของลุงท่านหนึ่ง ทราบว่าพื้นที่มีสคหนึ่ง จึงได้เขียนบทความลงเฟซ กลายเป็นข่าวใหญ่ ตื่นตัวให้ทุกฝ่าย คือป่าไม้ ตำรวจ ทนาย และทุกคนรู้เรื่องว่า พื้นที่ปู่ปาริจิต สคหนึ่ง ลุงได้รับมอบครอบครองที่ทำกินตรงนั้น ข่าวนี้เป็นผลดีโดยตรงต่อลุงพล ท่านทนายสมเกียรติ ซึ่งคงจะได้ยื่นเรื่องให้อัยการทราบ ท่านอัยการอาจไม่ส่งฟ้อง ลุงหรือถ้าส่งฟ้อง ลุงก็พ้นผิดง่ายๆ ลุงจึงไม่ผิดบุกรุกป่าสงวน ตัดกิ่งไม้ ส่วนพญานาคเป็นของลุงโดยชอบ อึดอัดกันมานาน ขณะนี้กลายเป็นความดีใจของ เอฟ ซี รวมทั้งคนหลายล้าน ย่อมกลายเป็นบุญกุศลในใจ ดีกว่าปิดบังไว้ตลอดมาหลายเดือน ขอบคุณสคหนึ่งของคุณพอลลี่ ส่วนฝ่ายผิดหวังที่เป็นป่าไม้ ตำรวจ รวมทั้งพวกด่าลุงจะอกแตกตายก็เรื่องของเขาเถอะ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ จากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจไว้ดังนี้ครับ ฝากดูพ่อแบม เวลานี้ยูทูบเบอร์หลายช่อง ได้นำเสนอข่าวพ่อแบมแห่งกกอกว่าอยู่ในอันตรายเพราะถูกปองร้ายจากคนนิรนาม ให้เดาว่าชายนิรนามนั้นคือลุงเป็นอื่นไปไม่ได้ อะไรจะช่างบังเอิญหรือประจวบเหมาะ กับข่าวตำรวจอาจจะมีการออกหมายจับออกมาในช่วงเดือน มิถุนายน หกสี่ นี้ และพลันที่ข่าวตำรวจจะมีการออกหมายจับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่อง ออกข่าวมาเป็นระยะระยะว่า มีการข่มขู่พยาน มีการติดต่อ ติดสินบนพยาน โดยคนผู้มีฐานะวงเล็บน่าจะบอกไปเลย คนมีฐานะคือลุง แถมช่างเวอร์ช่างวา ก็ออกมาให้ข่าวคนร้ายมีสองคน น่าจะหมายถึงลุงกับภรรยา ซึ่งดูไม่มีเหตุผล เอาเสียเลยทีเดียว ที่พวกเขาเหล่านั้นออกมาให้ข่าวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ตามจิตตวิทยา ผู้กระทำความผิด ถ้ารู้ตัวว่าจะถูกจับได้ มักจะหาทางโยนความผิดออกไปให้พ้นตัว แต่ถ้าออกตัวมาพูดเอง ก็อาจจะถูกสงสัย จึงใช้คนใกล้ชิดมาแสดงแทน อย่าคิดว่าพ่อแบม เขายืนอยู่ฝ่ายไหนมาตลอด ดังนั้น การออกมาดิ้นหรือออกมาเต้นเป็นเจ้าเข้าของฝ่ายหนึ่ง ทำให้เป็นต้องสงสัยเข้าไปเรื่อยๆ แบบวัวสันหลังหวะ เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายไหนจะแสดงลิเกออกมาอย่างไร ก็ไม่มีผลทำให้สำนวนการสอบสวนเปลี่ยนแปลงไปได้ เหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งสับสน ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ ฝ่ายลุงนั้นใช้วิชาสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ที่สงบก็ไม่ใช่ใช้วิชาอะไรหรอก เพียงแต่ลุงนั้นเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้กระทำผิดแต่อย่างใด จึงนิ่งเสียตำลึงทอง ปล่อยให้อีกฝ่าย ปล่อยไก่ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดแรงไปเอง ท้ายนี้ทนายฝาก YouTube ช่องทนายด้วยครับ ชื่อช่องทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เพราะอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พฤษภาคมที่ ยี่สิบ พฤษภา หกสี่ ป่าตองภูเก็ต ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ ซึ่งทีมงานแอดมินนะครับ ได้พูดคุยกับทนายตั้ม มีข้อความดังนี้ ส่งกำลังใจให้ทนายตั้มรัวๆครับ ซึ่งเป็นข้อความที่พูดคุยผ่านทาง ไลน์ นะครับ ทนายตั้มได้พูดว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดครับ วันนี้หมอผ่าตาให้ ผู้โพสต์ดังกล่าวนะครับก็ตอบว่าโอเคนะครับทนายตั้มก็ตอบมาว่านั่งเสียวอยู่เนี่ย ผู้โพสต์นะครับก็ตอบไปอีกว่าตั้มผ่าตาเหรอฮ่าฮ่าฮ่าทนายตั้มก็ตอบว่าใช่ครับ เขาจะผ่าและเอาไขมันออก แลกกับช่วยโปรโมทครับ ผู้โพสต์ก็ตอบว่าตาเป็นอะไรครับแล้วต้องพักกี่วันเพิ่งรู้ที่ตามีไขมันทนายตั้มตอบว่าที่ตาคล้ำ เหมือนคนนอนน้อยครับ กับหนังตา ด้านบนเริ่มตกเพราะอายุเยอะขึ้น ผู้โพสต์ตอบว่าอ๋ออ๋อครับ ทนายตั้มก็ตอบว่าพักหนึ่งอาทิตย์ครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าทำหล่อนี่เองถัดมานะครับบอกว่าขอให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีสาธุเชื่อในฝีมือของหมอสองค่ะทนายตั้มออกมาดูดีมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นแน่นอนจ้าสู้ๆถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้คุณทนายค่ะถัดมานะครับบอกว่าสุภาพจังครับชื่นชมครับถัดมานะครับบอกว่าเสริมหล่อถัดมานะครับบอกว่าขอให้การผ่าตัดสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะคะ กลับมาตาหวาน ถัดมานะครับบอกว่า ทุกวันนี้น่ะก็หล่อจนทนายอายุมากๆอิจฉาแล้วถัดมานะครับบอกว่าเสริมหล่อตกใจหมดถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนายตั้มค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทนายตั้มผ่าตัดผ่านไปด้วยดีนะคะถัดมานะครับบอกว่าบอกทนายตั้มขอหมอจัดโปรให้แอดมินสูงวัยมั่ง